<laughs> มดตัวน้อยกัดเนาะเนาะ
ครับ
ตัวน้อยตอดมอนตัวน้อยกัดพอวะโอ้ย
เสียงเห็ดหวานหวาน
หวานเลยลูกรุ่นนี้นะ หวานคักเลยเนี่ย แต่รุ่นท่านนั้นรุ่นเด็ก บานจังหน่อยอะเนาะเจล
ครับ
<laughs> สวยไหมลูก
สวย
สวยเนาะ เอาเอาบ่ได้คักแล้ว ผุนมดตะนอยเต็มเลยผุน ระวังนะลูกไปเลยได้หัน บ่าวต้อมไปทำงานจ้าพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากก็อย่าเผาสั่งเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ้าหลายเดี๋ยวสลุงสีเปิดรับออเดอร์เองจ้ะ อันนี้ออกยังไม่ทันหลายบันไดอยู่ นี่จ้าสรุปผลงาน วันนี้เนาะ น้องอันน้องคิวเนาะ
ครับ
นี่หลายขนาดนี้จ้ะพี่น้อง
เต็มตะกร้าเหมือนเดิม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุภูสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ไอ มาแต่หาลูกสาวเนาะจ้ะเนาะก็พากันมาหาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ ออกหลายคักเลยโพนนี่ถือว่าออกหลายโพนนี่มะจะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันลูก หลายคักขนาดเด้อจ้ะพี่น้องโพนนี่ถือว่าหลายจ้ะ เพราะว่าโพนที่แล้ว ที่ตาต้อมเพิ่นเห็นบ่หลายออกบ่ค่อยหลายทาง แต่ทางนี้ออกหลายอยู่ได้จ้ะพุ่นนะ โพนยาวไปพุ่นแถวหญ้านะก็ยังได้จ้ะแต่ว่าบ่ได้ลื้อ ถือว่าหมานจ้ะ พุ่นนะ นี่จ้ะหมานคักเลย <laughs> สวยไหมลูก
สวย
สวยเนาะ นี่จ้ะงามขนาดเลยเนาะลูกเนาะ เลย นี่จ้ะ โอ้ยขาน้องคิวนะ
อวบ
งามบักคักเลยคน อย่าใส่ไปใส่มากลูกทำได้ดีลูก เนี่ยสวยไหม
สวย
เอาเลยครับ เอาเลยลูกเอาเลย สวยไหม คิดว่าสวยไหม
สวยมากๆ
อ่ะแต่ยาย เห็นไหมน้องเห็นไหมเนี่ย สวยไหมลูก
สวยมาก
อุ้ยหักแล้วนะ ขางามขนาดเลย ขายาวมากเลยคนเนี่ย สวยนะ
สวย
ไป มดตัวน้อยเต็มเลยน้องคิวเอ้ยเห็นไหมลูก
เห็นครับ
พูนะมดตัวน้อยเต็มเลยค่ะป้าสวยมากเลยพูนะ เอ้ยเอ้ยตอดยายแล้ว
เฮ้ย ตก
ด้ามสั่นโพด ยายบอกตาให้เฮ็ดใหม่เหรอนี่ก็ได้ เห็นไหมลูก
เห็นครับ
พี่น้องท่านใดอยากก็อย่าเพิ่าสั่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าหลายๆเดี๋ยวสลุงสีเปิดรับออเดอร์เองจ้ะ อันนี้ออกยังไม่ทันหลายบันไดอยู่ พี่น้องหลายๆคนก็ทักมาเนาะจ้ะเนาะ ว่าอยากออกแล้วบ่สาวลุงทางเจ้ายังไม่ทันออกจ้า ยังไม่ทันออกบอกเพื่อนนะนะ แต่วันนี้กลับมาแต่หัวหินแล้วจ้ะเนาะ เห็นแล้วพี่น้องมานมานจ้าเนี่ย อ่าสวย สวยมากเลยพุ่นนะ เสร็จหรือยัง กดได้ยัง โอ้ยฮัก พุ่นนะงามขนาดเลย บางพี่บางน้องเพื่อนป่ะเนี่ยน้องคิว มันตัวน้อยด้วยนะเห็นไหมนะ อือหือ โหดเนี่ย โดนมันตัวน้อยโตะเลยเนี่ย อุ้ยหักเลย อืม รุ่นนี้แหละพอดีส่งเลยรุ่นนี้โอ้ยขาหัก
สวยมากๆ
ฟ้าวบ่ได้จ้ะพี่น้องเนี่ยเพราะว่ามดตัวน้อยจ้ะ บุฟ้าวบ่ได้เลยมดตัวน้อย
สวยมาก
เห็นไหมลูก
สวยมาก
มดตัวน้อยลูก ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะเอาบ่ได้คักแล้ว ปุ่นมดตัวน้อยเต็มเลยปุ่น ระวังนะลูกไปเลยได้หัน เราต้องไปทำงานจ้าพี่น้อง โอ้ยโอ้ยมดตัวน้อย เห็นไหมเนี่ย
สวยมาก
โอ้ยงัดยากด้ามสั่นแล้วงัดยาก มาลูกทำมาเห็นไหมพี่น้องสีเห็นอยู่บน
เห็นครับ
เอานะลูกนะ มดตัวน้อยกำลังบุกเขาแล้วตอนนี้ มดตัวน้อยกำลังบุกเขาแล้วเห็นอยู่บนลูก
เห็นครับ
ปุ่นนะ สวยขนาดเลยเห็ดปวก
สวยมากๆ
อะไรเห็ดโคน ปุ่นนะเกือบเต็มตะกร้าแล้วคิดเว้ย
สวยมาก
สวยมากเลย บานแล้วเนาะเริ่มบานไป ออกบ่เท่ากันเห็ดแต่ละปีก็ได้ เห็นไหมนี่น้อง
เห็นครับ
ไปไปเนาะ
สวยมาก งามครับ
<laughs> ลื้อกองทางออกได้จ้ะพี่น้องเป็นแบบนี้นะ อืม ดอกใหญ่ซ้อนดอกใหญ่นะ หักก่อน บังจ้ะ เห็นไหมลูก
เห็นครับ
ยิว <laughs> มดตัวน้อยกัดเนาะเนาะ
ครับ
ตัวน้อยตอดมอนตัวน้อยกัดพอวะโอ้ย พูดนะ งามขนาดเลย พี่น้องใบมาทางนี้ก่อนลูกเอาตัวนี้ก่อน เห็นไหม
เห็นครับ
อืมขาดซ้ำ เห็นไหมนี่น้อง
เห็นครับ สวยมาก
งามปะ พูดหน่อย
เต็มเลย
เห็นไหมลูก
เห็นครับ มายังหมดเลย
โอ้ยเห็นหัวแล้วมันเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม เห็นไหม
สวยมากตุมๆ
นี่เอามาตัวนี้ตัวนี้มันเนี่ยลูก เนี่ย เออนี่เห็นไหมเนี่ย ยังมัดเดี๋ยวนี่ลูกพี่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 โอ้ยยังมัดโอ้ยคุณน่ะ บไดีเล่คักเลยทางนี้ น้องน้องเนาะ
ครับ
นี่เลย เห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย
สวยมากๆ
โอ้หักซ้ำ
แกงเห็ดหวานหวาน
หวานเลยลูกรุ่นนี้นะ หวานคักเลยเนี่ย แต่รุ่นท่านนั้นรุ่นเด็ก บานจังหน่อยอะเนาะเจล
ครับ
อ่ะ
สวยมาก
มานี่
ดอกสวยมาก
สวยไหมลูก นี่ตัวนี้แห้งดอกใหญ่เห็นไหมนี่ดอกตัวพี่อันนี้ดอกน้อยเพื่อน เอ๊ะนี่น้องเห็นไหม เห็นไหมยายขุดแล้วนะ
เห็นครับ ว้าว
<laughs> สวยนะเนี่ย
สวย
หลงบอตัวนี้บานผู้เดียว เห็นไหม
เห็นครับ
ป้าโถ
ล้นตะกร้าเลย
<laughs> ถือไม่ได้หลายคนเนี่ย
สวยมาก กลมกลืนกับหญ้าเลยเห็ด
โอ้ยหักครับ เสียมนี่ยายบ่มักคิวเอ้ยด้ามสั่นโพด
สวย ครับ
เดี๋ยวต้องให้ตาทำใหม่ ตัวนี้มาลูกเนี่ย
สวยมาก ชุบ
โอ้ย ทำได้ดีครับ เอา เดี๋ยว ได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมเนาะ
เห็นครับ
โอ้ยยากกันเลยเนาะ บังกระแทะพี่น้องจ้ะ พี่พี่น้องพี่ อุ้ย แม่นอยู่บ่พี่น้องคิวน้องคิว
วาย
ถอยถอยพี่
มันกลมกลืนกับเพชรละมันกลมกลืนกับหญ้า
อืม กับดินนะบุ
อืม
อืมหักซับ โอ้ย ดอกน้อยบ่ตัวแท้ก็บ่เห็นเด้อนี่เนาะนะน้อยเนาะนอนางว่าซั่น
ครับ
บ่นะ สวย
สวย
หมดระยะเดียวแล้วโลกตัวนี้ อืมหักซับมาลูกมา พี่ เอาเธอมา เห็นไหมลูก
เห็นครับ กลางตะกร้าเลยอันนี้
อือฮึเอาไปที่ไหนล่ะ ที่ได้เห็ดโอ้ย พอ
แกงกำลังหวาน
แม่ โอ้ยลันกระกระอยู่
สวยมาก
ตัวนี้ลูกอะไร ไปไหมกล้องไปกล้องมา เห็นไหม
เห็นครับ
หัวหักก็ยังเนาะปวกกินน้ำเด้ โอ้ย หมดตัวหน่อยพี่น้องจ้าพอนะเห็นไหมน้องคิว
เห็นครับ
ให้กล้องเย่แท้ลูก โอ้ยหักซับมาลูก
โอ้ อวบ
นี่จุ๊บพี่ลูกไปเนี่ย เห็นไหมน้องคิว
เห็นครับ
โอ้หลายดอกนี่น้องเอ้ยเนี่ย
มากๆเลย
เห็นไหมเนี่ย อืม
สวยด้วยอ่ะ
เนี่ยปวกกินด้วยอ่ะ มีปวกด้วย
แกงชุดที่แซ่บสุดฮ้อนๆ
อืม แซ่บเลยเนาะ อุ้ยพี่ดอกพี่
สวยมาก
อือหือปวกกินละ ไป ใส่ตะกร้า พอละ พอละ ลงตะกร้าเลย
สวยมาก
น่าดูเนาะ ลงตะกร้าเลย
สวยงามตามท้องเรื่อง
<laughs> โอ้ จากปวกจากมดบาดทีนี่เห็นบ่เนี่ยมาลูกพี่ เห็นไหมอ่ะลูก
เห็นครับ
เห็นดีๆเด้อกองค่ะ มาเถอะมาลูก เถอะมาครับเถอะมา
อย่าบังมันเลย
อืมฮัก อย่าบังลูก
ครับ
เห็นไหมอ่ะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะนะ โอ้ยอันนี้มันกินแหละโปะกินมาเลยค่ะ ไปมันเลยบ่น้อง
ป๊อกๆเลย
อืม เกาะแต่แท้เห็ดอันนี้ก็ได้ สวยไหม อือฮึ พี่ สี่ดอกห้าดอกเลย หมดเลยเนี่ย ไหล
อย่าบังมันเลย
เห็นไหม เห็นไหมเราเห็นไหมนะ
นี่ไงเห็นครับ
มาตัวนี้ไปเนี่ยนี่ดิ อืมนั่นกินหมดเลย
ปวกกิน
ปวกกินหมดเลยอืม เนี่ยเห็นไหม
สวยมาก
อืมแต่จะหัวจะหมดเลยลูกวันนี้เนาะ
หมดแล้วครับ
นี่จ้าสรุปผลงาน วันนี้เนาะน้องอันน้องคิวเนาะ
ครับ
นี่หลายขนาดเนาะจ้ะพี่น้อง
เต็มตะกร้าเหมือนเดิม
จ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงเด้อจ้าพี่น้องนานๆเนาะจ้ะเนาะจะสิได้พอกันแม่นบ่น้องคิว
ใช่ครับ
มื้อนี้ตากล้องสาวลุงกะ จำเป็นคือเก่าจ้ะ พอบ่าวต้อมไปทำงานแล้วจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็อย่าเพิ่งถามกันเด้อจ้ะว่า เปิดรับออเดอร์ยังยังไม่ทันเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าดอกแบบนี้เราก็จะบ่ได้ส่งเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
พอแบบนี้ก็เนี่ยสิส่งตะรุ่น นี่จ้ะนี่แบบนี้ สวยๆนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ